เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะ คลิปที่แล้วที่หนูเป็นโควิด หนูจะมาบอกสาเหตุนะคะ หนูไม่ได้ลงคลิปนาน พอดีว่าหนูอะไปเที่ยว พอไปเที่ยวเสร็จตั้งใจว่าจะทำคลิปตัดต่อ แต่ว่าก็เกิดปัญหาค่ะ ก็คือหนูน่ะเป็นโควิด แล้วก็จะไปกักตัวที่โรงแรม โรงแรมเป็นคืนแรก แล้วก็ไปกักตัวที่โรงพยาบาลอีก แปด วันนะคะ แล้วก็หนูสามารถทำ เอ ที เค ไม่มีขีดสองได้แล้วค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปย้อนหลังก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็จะพาไปชมตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
โอ้ผ่านไปสองวันแล้วก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วเจ็ดโมงแล้ว แล้วก็กินอาหารเช้า อาหารเช้าวันนี้เป็นโจ๊ก แล้วก็มีข้าวต้มปลา อันนี้เลย อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ไม่เป็นไร ก็ยังไงก็ต้องกิน ไม่อย่างนั้นมันจะไม่หาย โอเค ก็เดี๋ยวตักมา มันเป็นแบบเป็นซุปนะคะ
เห็นชัดไหม
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ต้องกินสิ่งนี้ค่ะ มันคือยานั่นเอง ยาเนี้ยกินแล้ว
ยาต้านไวรัสค่ะ กินแล้วนะคะ กินเลยค่ะ อืม รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติเป็นไงคะ
ขม
อันนี้คือยาอะไรคะเพื่อน
หลอดใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกอะ
ๆ ยาละลายเสมหะค่ะ สองทีนะ อ่ะกินน้ำก่อน อืม รสชาติเป็นไงคะ เป็นไงคะรสชาติ
ใช่ ขมคอไปหมดเลยเลย
ต่อไปนะคะเป็นยาลดน้ำมูกค่ะ สีเขียวอันนี้เหมือนรสแอปเปิลเลย ให้ Gamyui บอกว่าเป็นรสอะไรนะคะ หมู อืม รสอะไรคะเพื่อนๆ หืม รสอะไรคะ
ไอขม
รสอะไรอ่ะ
อ่าไม่รู้
<laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เรามีอะไรคะ ขนมหวานตบท้ายค่ะ เราจะยิ้มออกเพราะสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ อาหารโรงพยาบาลจัดมาอร่อยและถูกใจเด็กๆมากเลยค่ะ
อันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเป็นเด็กอะค่ะ
หยิบได้เลยค่ะ
ถ้ามานอนโรงพยาบาลเขาจะไม่ให้เด็กสั่งเลย ก็คือเขาจะกำหนดมาเอง
กินได้เลยค่ะ
อืม ขอที่ลอง
ที่อะไรนะ
ที่ลอง
ที่รอง เอ่อ เอาทิชชู่รองแทน เอาข้างนี้ อ่าค่ะ ไงคะ
คัดจมูก
แล้วรสชาติเป็นไงคะ
อืมอร่อย
อร่อย
อืม
เว้ย อย่าคัดจมูกบ่อย
โอเค ไม่คัดละ
อ่ะ แม่ถือไว้ให้
ไปกินก่อนนะ
บ๊ายบาย
ก็เข้ามาตรวจแล้วนะคะ ก็ ไข้ก็ลดไปเยอะเลยดีใจมาก ออกซิเจนก็ยังอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อืม ก็ยังดีใจกว่าเดิมอะค่ะ ที่ไข้ลดไป ไข้มีไม่มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ออกซิเจนน่ะยังมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติเวลาหนูเจาะเลือดหรือมานอนโรงพยาบาล หนูจะใส่ หนูจะใส่ปลอกหมอนตอนเด็กแบบนี้
นี่นะคะก็คือภาพตอนที่หนูให้น้ำเกลือตอนวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหตุการณ์มีอยู่ว่าตอนนั้นนะคะ เมื่อวันที่สองที่ผ่านมา หนูโชว์โรงเรียนเสร็จแล้ว หนูก็ต้องมาที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เห็นไหมว่าหนูใส่ปลอกหมอน เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ หนูอาจจะจำสาเหตุไม่ได้นะคะว่าทำไมหนูถึงมานอนโรงพยาบาล เห็นไหมคะ หนูใส่ปลอกหมอน อันนี้คือหนูหลับจริงๆนะคะ นี่เห็นไหม เป็นปลอกหมอนเลย โอเค นี่นะคะก็คือตอนเด็กที่หนูใส่ปลอกหมอนก็จะมีทั้งเมื่อกี้นี้จะเป็นอนุบาลสอง อันนี้ก็คือปหนึ่งค่ะ ไปชมคลิปกันต่อเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าหนูโตแล้ว หนูก็จะไม่ได้ใส่ปลอกหมอนเหมือนตอนเด็ก ยิ่งสะดวกเข้าไปอีก แค่ปิดพลาสเตอร์ แล้วก็เห็นไหม มันยังมีเข็ม แต่เขาไม่ได้เอาเข็มออกนะ เข็มอะก็ยังจิ้มอยู่ แต่ถ้าผ่านไปประมาณ เจ็ดสิบ วัน ไม่ใช่ เจ็ดสิบ วันนะคะ หมายถึง เจ็ดถึงสิบ วัน ก็ถึงจะแย่ยังไงหนูก็ยังมีโควิดอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าอาการเริ่มลดขึ้น หนูก็ต้องอยู่ห่างจากคุณตาคุณยายไปก่อน แล้วก็ลองกักตัวในห้องก่อนใช่ไหมคะแม่ ถ้าหนูเพิ่ง เพิ่งกลับมา ก็คือหนูต้องอยู่ในนั้นทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
หมายถึงในห้องนอนเรา อ๋อ โอเค แต่ยังไงก็ต้องกักตัวแหละ กักตัวแหละ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ลดใช่ไหม โอเค ก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสิบโมงแล้วแหละ ก็เดี๋ยวรอดู เจ็ดถึงสิบ วันแล้วก็เดี๋ยวหายนะ โอเค
วันศุกร์แล้วค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งเมษายน อีกอย่างหนึ่งก็คืออีกสองสามวันหนูจะได้กลับบ้าน ตอนแรกก็เข้าใจว่าให้กักถึงสิบวัน ข้าวก็เป็นอันนี้เลย นี่
อันนี้ไม่ได้สั่งเองนะคะ เขากำหนดมาเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีผัก คือจริงๆอะซุปมันก็หนูราดบนข้าวนะคะ กินกุ้งไปประมาณสองตัว ยากจังเลยเนี่ย โอ้ย มาตั้งกล้องก่อน ตั้งตรงนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มากินยา ตบท้ายด้วยแซนด์วิชแฮมชีส รู้สึกว่ามันจะดูเป็นแซนด์วิชจริงๆนะคะ มันเป็นสามเหลี่ยม มาชิมกันเลย หนูชิมจากด้านนี้ตลอดเลยอ่ะ อืม อร่อย จากต้นต้นคลิปเมื่อมีข่าวร้ายไปแล้ว ก็ต้องมีข่าวดีบ้าง ข่าวดีก็คือ วันจันทร์นี้ หนูจะได้กลับบ้านแล้ว แต่ว่า อาจจะถ้าไม่วันจันทร์ก็วันอังคาร ก็ต้องดูอีกทีค่ะ แต่ก็เร็ว <laughs> วันนี้เป็นวันเสาร์
อันนี้เป็นตอนเช้าแล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นแล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็ <laughs> แซนด์วิชอาจจะไม่ใช่แฮมชีสแหละ
เป็นอาหารของคนป่วยนะคะ ใครอยากมาโรงพยาบาลนนทเวชหนูแนะนำค่ะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ หรือใครมีโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุดก็มาได้อย่างเช่น โรงพยาบาลกรุงเทพ หรือโรงพยาบาลชลบุรีหรือก็อะไรก็ตามนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่อะไรหรอกคะ แซนด์วิชเองค่ะ หนูคิดว่ามันไม่ใช่แซนด์วิชแฮมชีส ที่วันนั้น หนูได้รีวิว เป็นอาหารของคนป่วยนะคะ
เมื่อกี้นี้นะคะเป็นคนละวันกัน อันนี้อันที่หนูให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แต่อีกอันนึงนะคะก็คือคนละวันกันเลย
ใครอยากมาโรงพยาบาลนนทเวชหนูแนะนำค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ใช่แซนด์วิชแฮมชีสจริงๆแหละ
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
แล้วก็
หรือใครมีโรงพยาบาล
มีข่าวร้ายอีกแล้วฟังดูก็แล้วกันนะคะว่าข่าวร้ายคืออะไร
ที่ใกล้บ้านที่สุดก็มาได้อย่างเช่น โรงพยาบาลกรุงเทพ
ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
หรือแต่มันอาจจะเป็นไส้อื่น หนูขอกินแซนด์วิชเลยนะคะแม่
เอาเลยลูก
เขาค่ะ อุ้ย โอเค ก็มีข่าวร้ายอีกแล้ว
แม่ก็ติดด้วย
ถามว่าแม่ติดมาจากไหน ก็ติดมาจากหนู หรือถ้าไม่ติดมาจากหนูก็ ติดมาจากที่เราไปเที่ยว คือหนูอยากจะบอกว่า เชื้อโรคนี้มันติดได้ง่าย แม่เป็นหมอ แม่สามารถดูแลตัวเองได้ สบายมาก <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าเกิดหนูหาย หนูสัญญาว่าหนูจะเอาคลิปที่หนูไปเที่ยวอะมาลง โอเค แกะได้ละ โอ๊ย ลืมอะไรไปอย่างนึงเลย ช่วงเนี้ย ใครที่เป็นโควิด แล้วจะกินอะไรอ่ะ ต้องล้างมือทุกครั้งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะก่อนหรือจะหลังกิน ก็ล้างมือได้ เห็นไหม มือเปียกเปียกเลย กินได้ มาเลย โอ้โห อาจจะไม่ใช่แซนด์วิชแฮมชีส ไม่เห็นได้ใช่เลย อืม ก็อร่อย แต่ มันไม่ใช่ใช่แฮมชีสนะ แต่มันอาจจะเป็นไส้อื่น อืม ไปกินก่อน บาย ทุกคนคะ ข้างนอกดีมาก ตอนเนี้ยมันเป็นกลางวันอยู่ เรามาดูกันว่ากลางคืนเป็นยังไง โอเค ตอนนี้นะคะ กลางคืนแล้ว แต่ว่า พี่เขาเอานี้ออกให้แล้ว เย้ ดีใจจังเลย และอีกข้างหนึ่งล่ะ เย้ ไม่มีแล้ว ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี้นะคะ คนติดมาอีกคน ก็ตอนนี้เขามาเอาออกให้แล้ว เย้ แต่มันก็ยังมีรอยอยู่นะ และนี่คือเตียงของแม่ และนี่คือเตียงของหนู โอเค สรุปไม่ได้กลับวันจันทร์นะคะ แต่แม่บอกว่ากักต่อ ไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้ากลับไปแล้วไปกัก คนทั้งบ้านก็เสี่ยงหมด ก็เลยจะกักกักพร้อมกับแม่ที่ติดนะคะ แล้วก็ไปเป็นวันพุธแทน และหนูก็ตรวจ เอ ที เค แล้วด้วย จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ คุณหมออนุญาตให้กลับได้แล้วก็เลยจะตรวจ เอ ที เค อีกครั้งหนึ่ง
แทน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 
เย้ ไม่มีโควิดแล้ว ว้าว
หมายความว่าตอนนี้ เอ ที เค เป็นลบลูก แต่หมายถึง หมายความว่าหนูอาจจะไม่แพร่เชื้อ แต่เราก็ต้อง social distance ต่อไป โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
แม่ถ่ายหน้าหนูให้ไหม หืม ถ่ายหน้าหนู
ดีใจ อันนี้คือของวันแรกที่ติดนะคะ อันนี้คือถ่ายในรถนะคะ อันนี้ของหนูจริงๆนะ แล้วก็ตรวจวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ที่ว่าจะกลับบ้านแต่ไม่ได้กลับคงงั้นมั้งคะ หนูจำได้ นี่สีมันก็จางหน่อยนะคะ และมาถึงวันสำคัญ มีหนึ่งขีด